โลกหลังวิกฤต COVID-19 คาดกันว่าจะมีการนำแพลตฟอร์มเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติงาน วิถีการดำเนินชีวิต ที่จะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพและผู้ประกอบการดิจิทัล ที่ต้องการสนับสนุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของระบบดิจิทัล เพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
จริงๆเราสนับสนุนทั้ง Startup SME แล้วก็ Social Enterprise นะครับหรือที่รู้จักกันดีในชื่อกิจการเพื่อสังคมเนี่ยมาตั้งแต่ช่วง วิกฤตแล้วนะครับถ้าเป็นมุมของ COVID-19 ช่วงก่อนวิกฤตเนี่ยเราก็พยายามที่จะสนับสนุนพวกกลุ่มธุรกิจเหล่านี้เพราะว่ามันมี การถดถอยทางเศรษฐกิจมา แต่พอดีพอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามดึงเอาสรรพกำลังของกลุ่มสตาร์ทอัพแล้วก็ SME ที่มีธุรกิจเกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้บริการในช่วงที่เราล็อกดาวน์เนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าไทย Telehealth ขึ้นมา 99% ของบริษัทจดทะเบียนในระบบของประเทศไทยเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เป็นคนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ในช่วงโควิดเนี่ยน่าจะมีปัญหาในการ ทำเนินธุรกิจเยอะมากแต่จริงๆแล้วคงไม่ใช่เรื่องทำนวัตกรรมเป็นเรื่องของสินเชื่อเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งตัวตลาดแล้วก็ตัวรายได้เพราะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันในช่วงโควิดหรือช่วงฟื้นฟูเนี่ยผมว่าความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันต่อลำบากมากมันไม่ใช่เรื่องความสามารถในการแข่งขันเป็นเรื่องความสามารถในการที่คุณจะยืดหยุ่นแล้วคุณ ต่อยอดธุรกิจต่อไปได้
การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ให้แก่กลุ่มธุรกิจดิจิทัล เสริมสร้างให้ประเทศไทย มุ่งสู่เป้าหมายที่สามารถสร้าง S-Curve หรือเส้นทางสู่ความสำเร็จของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปในอนาคต